สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของ พ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหาได้นำ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เส้นด้ายใหญ่ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ มี เพื่อนๆ FC จากทางบ้านนะครับได้ คอมเมนต์พูดคุยกันอย่างกัลยาณมิตร อยากจะให้พ่อใหญ่มหาได้นำ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับชายจีวร หรือพิมพ์เส้นด้ายใหญ่วัดระฆัง มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับ เพื่อนๆนะครับ พ่อใหญ่มหาก็มี หนึ่งองค์นะครับที่เป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับมีองค์เดียว คือองค์แตกลาย สังคโลกองค์นี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูก่อนนะครับดูด้านกายภาพ ว่าท่านเป็นเช่นไรนะครับ ด้วยความเคารพนะครับสมเด็จวัดระฆัง เราจะมีพิมพ์พระประธานหรือพิมพ์ใหญ่ ในสมัยก่อนเขามักจะเรียกรวมกันว่าพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธาน นะครับ แต่ในปัจจุบันนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะครับพ่อใหญ่มหาก็ไม่ทราบที่มาที่ไปท่านก็เรียกว่าพิมพ์ใหญ่ก็คือพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์พระประธานก็คือพิมพ์พระประธานนะครับ ในปัจจุบันนี้เขาจะแยกกันออกแต่ในสมัยก่อนเมื่อ10 กว่าปีให้หลังลงไปนู้นนะครับ เขามักจะเรียกว่าพิมพ์ใหญ่หรือ มีคำว่าหรือเข้ามาหรือ พิมพ์พระประธาน ก็จะมีพิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ ปกโพ พิมพ์ฐานแซมพิมพ์เจดี นี่แหละครับที่เป็น5พิมพ์หลักของวัดระฆัง แต่จะเพิ่มเข้ามาก็คือพิมพ์ เส้นด้ายกับพิมพ์อกครุฑนะครับ2พิมพ์บวกเพิ่มเข้ามาเป็น7พิมพ์หลักนะครับ ที่เรามักจะคุ้นหน้าคุ้นตากันก็มีอยู่7พิมพ์นี้นะครับก็คือพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธานพิมพ์ พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธานนี่1แล้วนะครับพิมพ์ปกโพ2พิมพ์เกศบัวตูม3พิมพ์ฐานแซม4พิมพ์เจดีก็คือ5 5แล้วนะครับ6ก็คือพิมพ์เส้นด้ายเกตพิมพ์อกครุฑนี่แหละครับ สมเด็จวัดระฆังก็จะมีอยู่เกตพิมพ์นี้นะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายอนุรักษ์ฝ่าย พาณิชย์ก็จะเล่นหากัน บางขุนพรหมก็จะไม่แตกต่างกันนะครับไม่แตกต่างกัน ก็จะ เลียนแบบ หรือว่าเอาอย่าง จะแตกต่างกันก็แค่เนื้อหามวลสารบ้างเล็กน้อย นะครับเพราะว่าเจ้าบุคคุณสมเด็จ ท่านเป็นผู้สร้างคนเดียวกันนะครับ เพียงแค่ว่า คนละเวลาคนละสถานที่แค่นั้นเองนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับด้วยความเคารพนะครับครูบาอาจารย์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเป็น พิมพ์เส้นด้ายนะครับใหญ่ได้ดี นะครับใหญ่ได้ดี พิมพ์ใหญ่ก็คือเป็นใหญ่เป็นโต พิมพ์เส้นด้ายก็คือ ได้ครอบครองมั่งมีสีสุข เจริญพูนสุขเห็นไหมครับเพื่อนๆดีก็คือได้ดีก้าวหน้า ครูบาอาจารย์ท่านมักจะเรียกรวมนะครับ ที่ พ่อใหญ่มหาได้นำคำนี้มาก็ต้อง ขอ ขอบคุณท่านอาจารย์ กำนัน สุชาตินะครับแห่งนครปฐมที่ท่านเป็นต้นแบบตำรับใหญ่ได้ดีคำนี้ท่านเป็นคนพูดนะครับ ครั้งหนึ่งพ่อใหญ่มหาก็เคยนะครับเคยไปเยี่ยมเคยไปชมผลิตภัณฑ์ บ้านของท่านนะครับหรือแม้กระทั่ง ตำนานเรื่อง พิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นนี่พ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับก็ยังเคารพรักและก็ศรัทธาแล้วก็ยังทดลองอยู่เรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าทางหลักวิชาการก็ยังไม่ได้ 100% ที่จะพิสูจน์ได้แต่ก็นั่นแหละครับเราเป็นคนใฝ่ศึกษา องค์พระบรมครูศาสดาของเราพระองค์ก็ ศึกษามาหลายสำนักนะครับ อุทกดาบทเอกลราชดาบท นทีกัสสปะขยากัสสปะปุรุเวรกัสสปะสำนักสัญชัย6 7 สำนักนี่พระพุทธเจ้าเรานี่ ผ่านมาหมดจนได้มาบำเพ็ญทุกขกิริยาพระองค์เอง ที่ภูเขาดงคสลิ เห็นไหมครับ ดังนั้นการศึกษาจะเป็นแบบไหนก็ตามเป็นความรู้ทั้งนั้นแหละครับอยู่ที่ว่าเราจะตกผลึกเป็นของเรา แบบไหนยังไงนะครับ ยกตัวอย่างมาให้ดูว่า ท่านก็แนะนำดีนะครับ หรือแม้กระทั่งมีรายการทีวีหนึ่งไปสัมภาษณ์ ท่านก็ยังบอกว่า หลวงปู่ทวดเราเนี่ยถ้าใครมีหลวงปู่ทวดเนี่ย ที่คอเนี่ย ไม่ติดโควิดนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ไม่รู้ว่าท่านเอาคติความเชื่อนี้มาจากไหนนะครับ ทีวีรายการหนึ่งไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยกับท่านที่พิพิธภัณฑ์บ้านของท่านนะครับ พ่อใหญ่มหาก็เอาอย่างนะครับ เวลาพ่อใหญ่มหาไปทำงานหรือออกจากบ้านมาก็ต้องมีหลวงปู่ทวดไปด้วยนะครับ ท่านบอกว่ามีหลวงปู่ทวดแล้วไม่ติดโควิดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฟังก็เพื่อสร้างขวัญกำลังใจนะครับเพื่อนๆ คือเราไม่ประมาทนะครับไม่ประมาทกินของร้อนช้อนกลางล้างมือใส่แมสเว้นระยะห่าง ตามที่ทางการกำหนดเราก็ทำตัวแต่ขณะเดียวกันเราก็มีของดีติดตัวอยู่ด้วยนะครับ ท่านก็บอกว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดสร้างเก่าหรือสร้างใหม่ยุคเก่าหรือยุคใหม่หรือยุคไหนถ้ามีหลวงปู่ทวดติดตัวเนี่ยไม่ติดโควิดท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ถือว่าท่านก็เป็นคำพูดผู้ใหญ่บอกเด็กๆผู้ใหญ่สอนเด็กก็แล้วกันนะครับ ซึ่งพ่อใหญ่มหาก็ให้การเคารพนับถือท่านก็ไม่รู้จักกับท่านเป็นการส่วนตัวแต่ว่าเคยไปเยี่ยมชม ผลิตภัณฑ์ที่บ้านของท่านนะครับ ก็ได้องค์ความรู้มาเยอะนะครับ อย่างนี้ก็ให้เราได้ศึกษานะครับ ดังนั้นเวลาเราไปเจอพระสมเด็จ ไปเจอ พระที่มีเนื้อหาสาระที่แตกต่าง ไปเจอพระสมเด็จที่มีมวลสารที่ อยู่ในยุคต่างๆเราก็พิจารณาด้วยใจอันแยบคาย สิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด สิ่งที่เราคิดมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราเห็นก็ได้นะครับ ให้เราพิจารณาพวกนี้ด้วยจิตอันมั่นคงของเราเองนะครับเพื่อนๆแล้วเราจะได้เจอสมเด็จแท้นะครับท่านบอกเป็น คติสอนใจ นะครับ อย่างองค์นี้นะครับเพื่อนๆว่า ใหญ่ได้ดีนี่เข้าใจว่า ได้เนี่ยก็คงจะเป็นเจ้าพระคุณสมเด็จท่านเป็นพระเกจิท่านเป็นพระ สายปฏิบัติท่านเป็นพระที่ ถึงกับบรรลุอภิญญาเลยนะครับ มันเป็นเคล็ดลับมันเป็น เหตุผล มันเป็นพลังดึงดูดสิ่งดีๆ ยกตัวอย่างเช่นมนุษย์เรานี่มีพลังบวกนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าถ้าเราคิดดีนี่สิ่งดีๆก็จะนำสิ่งนั้นมานะครับเพื่อนๆคนคิดดีเนี่ยมักจะอยู่ในกลุ่มชนที่มีสภาพแวดล้อมเหมือนกัน ถ้าเราเป็นคนดีเราไปอยู่ในสังคมสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยจะดีเอื้ออำนวยนี่ไม่นานเรามักจะออกมานะครับ ไปอยู่ในองค์กรในบริษัทในห้างร้าน สำนักงานไหนก็ตามเนี่ย สภาพแวดล้อมเนี่ยถ้าเราอยู่ได้ก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าโดยพลังดูด พลังแรงพลังศรัทธา ในตัวเราเนี่ยจะมีสีพลังด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ก็คือเรียกว่าแรงโน้มถ่วงเห็นไหมครับแรงโน้มถ่วง เราวิ่งเราเดินเรานอนเราว่ายน้ำเราทำกิจกรรมให้เรามีรูปทรงอยู่ได้เพราะแรงโน้มถ่วงของจักรวาลนะครับ หนึ่งแล้วนะครับสองเรามีแรงแม่เหล็กครับแม่เหล็กนี่สำคัญนะครับมาไฟฟ้าสถิตในตัวเราเนี่ยทำให้เราหายใจทำให้เรามีชีวิตทำให้เราทำอะไรก็ได้นี่เหมือนเรามีไฟมีแบตเตอรี่อยู่ในตัว นะครับเหมือนที่เราสลบไปหมอต้องเอาเครื่องปั๊มหัวใจมาดูด ไฟฟ้าต่อไฟฟ้ามาเจอกันก็ทำให้เราฟื้นสติขึ้นมา2แล้วนะครับ3นิวเคลียร์อ่อน4นิวเคลียร์เข้มการที่เรามีนิวเคลียร์อ่อนนิวเคลียร์เข้มนี่ มันทำให้เราแตกต่างกันแต่ละคนนะครับ เราจะชั่วเราจะดีเราจะหล่อเราจะขาวเราจะ เป็นคนยังไงเนี่ยออกจากท้องแม่เดียวกันพี่น้องคลานตากันมายังทำให้ไม่เหมือนกันนะครับนี่คือพลังที่พิเศษสุดของจักรวาลเห็นไหมครับเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ย ท่านอาจจะมองเห็นว่าได้นี่ทำให้เราคิดบวกทำให้เราคิดดี นะครับ หัวใจของพระพุทธศาสนาก็บอกอยู่แล้วว่า ไม่ทำ สัพพปาปัสสะอาการนังคือไม่ทำชั่วโดยประการทั้งปวงเห็นไหมครับชั่วนี่ห้ามทำห้ามมองห้ามยึดติดห้ามเหลียวแล กุศลสูปสัมปทาทำจิต คือทำจิตที่มันเป็นกุศลนะครับ ทำสิ่งดีๆนั่นแหละครับ ทำสิ่งดีๆ ทำดีทุกอย่างนะครับ ถึงแม้ว่าทำดีบางครั้งจะไม่ได้ดีก็ไม่เป็นไร ทำดีมันดีแล้วดีที่เราได้ทำ พลังแห่งการทำดีพลังแห่งบวกมันจะกักเก็บไว้นะครับในคลื่นของพลังงานไฟฟ้าของจักรวาลนี้ นะครับมันก็จะส่งผลไปเรื่อยๆ การที่ไฟฟ้ามันจะ นิวเคลียร์มันจะอ่อนจะเข้มบางทีเราทำดีไม่ได้ดีอย่าเพิ่งไปโมโหชกลมตีอกชกหน้าใคร เพราะ คือพลังงานนิวเคลียร์อ่อนนิวเคลียร์เข้มของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนี่ครับ ความดีมันอาจจะปรากฏช้าก็เป็นบางคนความดีมันปรากฏเร็วก็เป็นบางคนเพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยอย่างนี้ คือพลัง แล้วก็3สกิตะปริโยทปนังคือทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วเห็นไหมครับนี่คือคำสอนของ พระพุทธศาสนาเลยนะครับที่ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านบอกพวกเราอย่างดีเนี่ยคือพิมพ์เส้นด้ายเนี่ยคือต้องได้นะครับได้สิ่งดีๆ หรือพิมพ์เจดีอย่างเงี้ยก็ดีนะครับ ดีตลอดไปไหนก็ดีอย่างเงี้ยเจ้าพระคุณท่านแบบมหัศจรรย์นะครับท่านสร้างแรงบวกให้กับพวกเรา พิมพ์ฐานแซมนี่โอ้โหไม่ขาดไม่เกินซ่อมแซมทนุบำรุง มาไม่ขาด มาอยู่เรื่อยๆอย่างนี้นะครับคือมันแซมซ่อมแซมขึ้นมาเห็นไหมครับ คือเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ยท่านสร้างแรงบวกให้กับพวกเรา ดังนั้นพิมพ์เส้นด้ายเนี่ยจึงได้นะครับจึงมีแต่ได้ถ้าใครมีนะครับ ได้ตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยพิมพ์เนี่ย เหมือนชามสังโรคที่เผาเพื่อนๆดูสิครับเนี่ยเพื่อนๆ FC ที่ท่านถามมาท่านอยากให้พ่อใหญ่มหานำพิมพ์เส้นด้ายใหญ่วัดระฆังเห็นไหมครับนี่ เหมือนชามสังคโรคที่เผามาแตกระแหงเพื่อนๆดูเนี่ยเหมือนหลุมอุกาบาตนะครับแตกรากผักชีออกไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าถ้ารอบหลุมอุกาบาตเนี่ยเรียบตึงนี่ก็ให้ระวังแต่เนี่ยหลุมอุกาบาตเนี่ยท่านแตกรากผักชีออกไปเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับแต่ละจุดเนี่ยตรงนี้ก็เห็นชัดเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยเหมือนหลุมอุกาบาตรอบหลุมอุกาบาตเนี่ยแตกรากผักชีแล้วแหงออกมาเลยเห็นไหมครับเนี่ย เหมือนชามสังคโรคนี่แหละครับโบราณท่านจะบอกว่าแตกลายชามสังคโรค ที่อาจารย์เตรียมประวายท่านได้สังเกตและเฝ้ามองเขียนหนังสือเล่มแรกเมื่อปี 2495 นะครับท่านบอกว่าแตกลายงาแตกลายสังคโรคแตกรากผักชีสีวันนะมันปูสีเหลืองฟักทองสีเหลืองขมิ้นสี มะกอกสุกสีแตกลายไข่นกประหลอดเห็นไหมครับหรือว่าสีนกกระทาเนี่ยมันท่านเฝ้ามองสิ่งเหล่านี้จากอดีต ครูบาอาจารย์สมัยก่อนท่าน พร่ำสอนท่านชี้แนะให้พวกเราสังเกตเห็นไหมครับเพื่อนๆดูสิครับนี่คือแตกลายสังคโรคนะครับอย่างเงี้ยเรียนแบบไม่มีนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรพิมพ์ใหญ่เจดีย์หรือพิมพ์ใหญ่ทุกอย่าง ที่ท่านทำมานะมันมีจุดมองและจุดสังเกตที่แตกต่างกันนะครับแค่เราตั้งสติของเราแล้วก็พิจารณา ให้ถึงองค์ธรรมที่เจ้าพระคุณท่านบอกพวกเราอย่างองค์นี้นะครับนี่พิมพ์เส้นด้ายใหญ่นี่เราดูซุ้มระฆังสิครับ ปกติถ้าเป็นพิมพ์เส้นด้าย ทั่วไปก็จะถ้าเป็นพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมเนี่ย ซุ้มระฆังนี่เรียวเล็กบางนะครับเหมือนเส้นขนมจีนเลยนะครับเพื่อนๆเหมือนเส้นลวดเส้นขนมจีนอย่างนั้นมองได้ง่ายนะครับ แล้วเนื้อเขาก็จะออกสีขาวเหมือนสี เปลือกหอยนะครับ สีขาวเหมือนสีเปลือกหอยนะครับเป็นผงปูนเปลือกหอยนะครับ ขาวใสเลยนะครับถ้าเป็นบางขุนพรหม นะครับแต่นี่เขาจะออก เข้มนวลเห็นไหมครับเหมือนกระเบื้องเคลือบกระเบื้องเผานะครับนี่ ซุ้มระฆังเขาจะใหญ่เห็นไหมครับเพื่อนๆแล้วเราดูนะครับ รอยปีแยกของซุ้มระฆังเป็นไงครับเพื่อนๆนี่ ปีแยกของซุ้มระฆังสวยงามไหมครับนี่แหละครับงดงามนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ พระพักเนี้ยเรียวกลมเหมือนเมล็ดพริกไทยเกศจดที่ซุ้ม แขนวงแขนนี้ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเหมือนพระจันทร์เต็มดวงเห็นไหมครับเพื่อนๆ แขนวงแขนใหญ่หน้าอกนี่ผึ่งผายนะครับนี่ ผึ่งผาย แล้วก็ในซอกแขนเขานี้ก็จะไม่เรียบตึงเห็นไหมครับยุบแยกแตกหดเข้าไปด้านใน เห็นไหมครับเพื่อนๆเราก็จะเห็นเป็นลักษณะ ฐานแต่ละฐานนี้อวบใหญ่เห็นไหมครับเพื่อนๆฐานหมอนรองสิงห์ก็เป็นลักษณะฐานคู่ งดงาม องค์นี้จะต้องมีแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับเพื่อนๆเหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวงเหล็กน้ำพีเพชรหน้าทั่งเหล็กไหลจากเมืองบางบทหรือแม้กระทั่งข้าวตอกพระร่วงที่เราเรียกว่าเป็นเหล็กไหลชนิดหนึ่งแร่ธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งนะครับเนี่ย เห็นไหมครับสมัยก่อนเวลาจะสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างบ้านขึ้นเสาเอกเสาโทเรายังไปเอาเม็ดข้าวตอกพระร่วงนะครับเอามาใส่ในหลุมที่เราจะยกบ้านยกกุฏิยกศาลา เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ย สวยงามนะครับ ดูสีวรรณะท่านนี่ โอ้แตกลายสังคโรคนะครับอย่างเงี้ย พิมพ์เส้นด้ายใหญ่วัดระฆังนะครับ เพื่อนๆดูชายจีวรนะครับ ชายจีวรท่านก็จะเลือนลางนะครับเนี่ย เลือนลางแทบมองไม่เห็นนะครับปลายพระบาทถ้าเราดูดีๆนี่ก็จะตรงกับข้อศอกแขนนี่นะครับเนี่ย ปลายพระบาทท่าน หัวเข่าก็เห็นชัดตรงนี้เลยนะครับเลือนลาง แล้วก็ชายจีวรนี่ก็เลือนลางนะครับเพื่อนๆตรงที่เราเห็นตรงนี้นะครับนี่เลือนลาง แล้วก็มีเม็ดแดงนะครับนี่เม็ดแดง เศษอิฐพระซุ้มกอกำแพงพญาชี้แจงบอกว่ามีกูแล้วมึงไม่จนนี่ครับ เห็นชัดเลยนะครับ สิ่งทั้งปวงนี้ก็ให้เราเห็นเป็นธาตุทั้งสี่นะครับดินน้ำ ลมไฟนั่นค่าธาตุดินก็นี่แหละครับเพื่อนๆที่เจ้าพระคุณท่านบอกพวกเรา เรามีพระสมเด็จแท้แล้วเราก็อย่าประมาทนะครับบางคนมีพระสมเด็จแท้นะครับ เมื่อปี35นะครับ เมื่อปี35นะครับ เรียกว่าผู้ มากด้วยบารมีท่านหนึ่งนะครับ โดนถล่มด้วย M16 นะครับในปากก็ยังอมพระสมเด็จวัดระฆังแท้นะครับ <laughs> อยู่ในปากนะครับแต่ว่า ท่านผู้มากด้วยบารมีท่านก็ สิ้นชีพครับด้วย รูกระสุนปืน ผุร่างเลยนะครับร่างนี้พุนไปเลยนะครับก็น่าเสียดายนะครับ หรือแม้กระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ครับ 2-3 ปีให้หลังมานี้นะครับมี เจ้าสัวท่านหนึ่งนะครับ ท่านต้องจากไปโดยกระทันหัน ในคอท่านก็มีสมเด็จวัดระฆัง นะครับ ประมาณนี้นะครับ คือคนเราเนี่ยจะดีจะชั่วนี่มันอยู่ที่การกระทำ นะครับสมเด็จนี่เป็นสิ่งเตือนสติเรานะครับเจ้าพระคุณสมเด็จท่านบอกเรา มีของดีที่ตัวเราก็ต้อง ทำตัวให้เป็นคนดีนะครับ ทำตัวให้เป็นคนดีด้วย เห็นไหมครับธาตุดินก็นี่แหละครับธาตุดิน พวกเนื้อหามวลสารปูนเปลือกหอยต่างๆธาตุน้ำเนี่ยครับน้ำมันตังอิ้วนี่ธาตุลมเนี่ยทำให้รอยปีแยกแตกออกมานี่ธาตุลมธาตุไฟนี่สำคัญธาตุไฟนี่ทำให้ร่างกายมันเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับ150 ปีเป็นอย่างนี้160 ปี170 ปี200 ปี300 ปีข้างหน้าทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ ร่างกายคนหรือแม้กระทั่งวัตถุก็จะปริแยกแตกออกไปเรื่อยๆคือมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน มันเป็นกฎไตรลักษณ์ให้เรานึกถึงสภาพไตรลักษณ์ที่เกิดขึ้นตัวเราพิจารณาถึงความไม่เที่ยงเห็นไหมครับให้เราพิจารณาอย่างนั้น เห็นไหมครับนี่คือ เม็ดแดงนะครับพระซุ้มกอกำแพง พญาชี้แจงบอกว่ามีกูและมึงไม่จนเห็นไหมครับเนี่ย ดูการปาดนะครับขอบข้างเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ก็เม็ดแดงเห็นไหมครับเพื่อนๆลักษณะการปาดเนื้อนี่โยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับดูด้านข้างเป็นไงครับนี่ ด้านข้างนี่สวยงามนะครับเนื้อนี่โยไปด้านหน้านี่ก็เม็ดแดงนะครับเพื่อนๆนี่ ครูบาอาจารย์ท่านบอกเพื่อนๆมีไม่ถึง 4-5 เม็ดกำลังดีนะองค์นี้มี4เม็ดพอดีนะครับเพื่อนๆนี่ก็เม็ดแดงนะครับ เม็ดแดงในวัดระฆังเนี่ยไม่ต้องมีเยอะหรอกครับเพื่อนๆ4-5 เม็ดถ้าใครมีเกิน6เม็ดขึ้นไปเนี่ยก็ให้ระวังนะครับให้ระวัง เม็ด2เม็ดกำลังดี 4-5 เม็ดกำลังงาม ถ้า 6-7 เม็ดหรือว่าแดงเต็มองค์เนี่ยก็พึงระวังนะครับเพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ เนี่ยด้านหลังเนี่ยตามตำนานนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆปีแยกนะครับ ด้านหลังปีแยกเนี่ยท่านอาจารย์อัตภูมิบุญยเกียรติพ่อใหญ่มหาก็เคยอบรมกับท่านนะครับ ท่านเป็นคนแรกเลยที่บอกว่าสมเด็จวัดระฆังด้านหลังต้อง ยุบย่นย่อแยกแตกร้าวราน ยุบย่นย่อแยกแตกร้าวราน นี่คือเป็นอมตะวาจาที่ท่านอาจารย์อัตภูมิบุญยเกียรติที่ท่าน ตอนนี้ท่านก็ยังสอนพระตาม YouTube อยู่นะครับพ่อใหญ่มหาก็เคยอบรมกับท่านครั้งหนึ่งนะครับเมื่อ10 กว่าปีก่อนนู้นนะครับ ก่อนที่จะอบรมกับท่านก็ซื้อหนังสือท่านที่เซเว่นนะครับสมัยก่อนท่านมีหนังสือสมุดสมเด็จขาย มีทุกเล่มนะครับเล่มหนึ่งเล่มสองพ่อใหญ่มหามีนะครับ ท่านเขียนขายหลังสุดท้าย ก็เข้าอบรมกับท่านนะครับ10 กว่าปีก่อนที่โควิดจะมานะครับ ท่านเป็นคนแรกบอกเลยนะครับยุบย่นย่อแยกแตกร้าวรานนี่ครับนี่เห็นไหมครับสวยงามนะครับนี่ แล้วก็ รอยหนอนด้นเห็นไหมครับรอยหนอนด้นรูพุนเลยนะครับรอยปูไต่ก็ชัดเจนเห็นไหมครับ รอยปูไต่ แล้วก็เป็นคราบน้ำมันตังอิ้วขึ้นเห็นไหมครับคราบน้ำมันตังอิ้วเขามีไม่เยอะแล้วครับนี่มีเป็นจุดมีเป็นจุดๆเป็นหย่อมๆอย่างเงี้ยแน่นอนนะครับถ้ามีเต็มทั่วองค์ก็ให้ระวังไว้อีกนะครับ <laughs> ก็ต้องมีอย่างนี้แหละครับนี่ดูสิครับรอยหนอนด้นนะครับ นะครับ ดูเนื้อหาด้านหน้าลองอาราธนาท่านสัมผัสดูด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับเพื่อนๆองค์นี้จะเป็นยังไง ถ้าเป็นของทันยุค ตามตำนาน เจอแม่เหล็กท่านจะเป็นยังไงเพราะท่านมีแร่ธาตุกายตามที่เราได้ศึกษามานะครับ ด้วยความเคารพนะครับเพื่อนๆเราศึกษามายังไงเราก็สะสมตามนั้นนะครับ ด้วยความสบายใจของเราเราจะได้สะสมเพื่อความสบายใจนะครับ เราจะได้รู้ตัวของเราเองนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ เห็นไหมครับนี่มาอย่างสมดชม้อยทีเดียวนะครับมาไม่แรงหรอกครับท่านมีค่อยเท่ากับปลายเข็มก็ถือว่าดูดแม่เหล็กติดนะครับ ดูอีกรอบนะครับ สองนะครับดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆเราจะได้สบายใจในการเก็บสะสม นะครับ เราจะได้ สบายใจของเรานะครับ เพราะว่าการศึกษาพระเราก็ต้องศึกษาด้วยสติปัญญาและเหตุผลของเรานะครับ เราก็จะได้เกิดความอบอุ่นใจสบายใจ ในการสะสมของเรานะครับ ว่าแต่ละคนพื้นฐานการศึกษามาไม่เหมือนกันดังนั้นเราไม่ว่ากันนะครับเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพื่อนๆเรียนมายังไงเพื่อนๆศึกษามายังไง เพื่อนๆฟังคำบอกเล่ารู้เห็นหลักฐานมายังไง จิตใจคนก็มักจะไปตามนั้นนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ พ่อใหญ่มหาวันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายใหญ่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ